สุดสัปดาห์นี้ก็จะเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาว 6 วันนะคะ ภาคการท่องเที่ยวก็ประเมินบอกว่าเป็นผลดี แต่ว่าอาจจะไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขนาดนั้น เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้เผื่อเวลาให้พี่น้องประชาชนเตรียมตัวเพื่อการท่องเที่ยว 6 วันค่ะ นายโชติช่วง ศูรางกูร อุปนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวหรือว่า TTAA ประเมินว่าวันหยุดยาว 6 วันจะทำให้การเที่ยวในประเทศไทยได้รับอานิสงส์คนแพลนเพิ่มวันพักจาก 2 คืนเป็น 3 คืน แต่ไม่ทำให้ธุรกิจไทยเที่ยวนอกได้รับอานิสงส์แนะว่ารัฐควรที่จะกำหนดวันหยุดประกาศล่วงหน้าให้คนได้วางแผนคล้ายกับช่วงปีใหม่หรือว่าสงกรานต์การประกาศกระชั้นชิดแบบนี้ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจทัวร์เพราะว่าหลังจากโควิดเงินในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนนั้นน้อยลงแต่หนี้ครัวเรือนยังอยู่ในระดับสูง เช่นเดียวกับนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ประเมินบอกว่าหยุดยาว 6 วันจะกระตุ้นให้คนไทยเที่ยวในประเทศมากกว่าเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะระยะใกล้ไม่เกิน 200 กิโลเมตรเพราะว่าตัดสินใจได้ในระยะสั้นขณะที่การเที่ยวต่างประเทศก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 30 วัน อย่างไรก็ตามคาดการณ์ว่าผลจากวันหยุดยาวยังกระตุ้นให้คนท่องเที่ยวในประเทศเพิ่มราว 10% ค่ะ
ครับ